London Bridge is falling down, falling down, falling down.
ประเภทของงานศิลปะนะคะเด็กๆ งานศิลปะเป็นสิ่งที่คนเราสร้างขึ้นจากการมองเห็นความงามของสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา แล้วถ่ายทอดออกมาเป็นผลงานศิลปะอย่างที่เรามองเห็นโดยทั่วไปในชีวิตประจำวันนะคะ งานศิลปะมีหลายประเภทนะคะ ซึ่งแบ่งเป็นประเภทดังนี้นะคะ ประเภทที่หนึ่งนะคะก็คือภาพเขียนหรือว่าภาพวาดนั่นเองนะคะเป็นการถ่ายทอดความงามของสิ่งต่างๆ โดยการวาดออกเป็นภาพ เช่น ภาพคน ภาพสัตว์ ภาพทิวทัศน์นะคะ เด็กๆ และภาพที่นักเรียนเห็นด้านล่างนี้นะคะ ก็คือภาพทิวทัศน์ในธรรมชาตินะคะ ซึ่งก็จะเป็นป่าไม้สีเขียวๆ โดยใช้เทคนิคของการใช้สีน้ำนั่นเองค่ะ สวยงามเลยใช่ไหมคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นภาพทิวทัศน์เช่นกันค่ะ เป็นภาพทิวทัศน์ที่ให้ความสว่างมีความโปร่งแสงนะคะ เป็นเทคนิคของสีน้ำนะคะ เห็นวิถีชีวิตของชาวบ้านด้วยนะคะเด็กๆ และต่อมาก็คือภาพสัตว์นั่นเองนะคะ เป็นเทคนิคของการใช้สีน้ำค่ะ สุดท้ายก็คือภาพคนนะคะ ประเภทต่อมานะคะก็คืองานปั้นนั่นเองนะคะ งานปั้นเป็นการนำวัสดุเนื้ออ่อนและนิ่มนะคะ มาปั้นให้เป็นรูปทรงต่างๆนะคะ ที่เราต้องการ เช่น งานปั้นที่เป็นรูปคน รูปสัตว์ หรือสิ่งของเครื่องใช้นะคะ และสิ่งที่เด็กๆเห็นอยู่ตรงหน้านี้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยภาชนะต่างๆนะคะ เช่นแก้วนะคะ เหยือกนะคะ แล้วก็จะเป็นการปั้นสัตว์นะคะ เสร็จแล้วก็จะมีการขึ้นรูปด้วยการปั้นรูปคนนะคะ เด็กๆ ต่อมานะคะก็คืองานแกะสลักนั่นเองค่ะ เป็นการนำเอาวัสดุเนื้ออ่อนที่ไม่แข็งจนเปราะนะคะ มาเจาะเซาะนะคะ แกะจนเป็นรูปร่างรูปทรงที่ต้องการนะคะ เช่น งานแกะสลักสบู่ที่อยู่ด้านซ้ายมือนะคะ แล้วก็งานแกะสลักไม้เป็นต้นนะคะ นักเรียนจะเห็นถึงความแตกต่างกันสองอย่างนี้นะคะ ถ้าเป็นงานแกะสลักไม้จะมีความแข็งขึ้นมานิดนึงนะคะ แต่ถ้ามีฝีมือหน่อยก็จะแกะได้อ่อนช้อยแล้วก็สวยเลยทีเดียวค่ะเด็กๆ ต่อมาสุดท้ายนะคะก็คืองานสร้างสรรค์เศษวัสดุนั่นเองค่ะ งานสร้างสรรค์เศษวัสดุนะคะ เป็นการนำเอาวัสดุที่เหลือใช้หรือวัสดุที่อยู่ในท้องถิ่นนะคะ มาสร้างสรรค์เป็นผลงานศิลปะนะคะ เช่น ภาพปะติดจากเศษวัสดุนะคะ การแขวนจากเศษวัสดุนะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะ เราสามารถนำมาสร้างสรรค์เป็นงานศิลปะได้หลากหลายเลย ซึ่งคุณครูเคยให้นักเรียนได้ลองทำแล้วในช่วงต้นเดือนมิถุนาจำกันได้ไหมเอ่ย ที่คุณครูให้เด็กๆประดิษฐ์หน้ากากนะคะ จากวัสดุเหลือใช้ ซึ่งเป็นจานกระดาษหรือว่าลังกระดาษกล่องกระดาษนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆรู้จัก วัสดุที่นำมาสร้างสรรค์เป็นงานศิลปะในชีวิตประจำวันที่เราเห็นโดยทั่วไปแล้วใช่ไหมคะ ในวันนี้คุณครูมีข่าวดีนะคะ คือวันนี้คุณครูไม่มีการบ้านนะคะ เด็กๆ และสัปดาห์ถัดไปคุณครูจะทำใบความรู้เพื่อให้เด็กๆได้นำไปทบทวนก่อนสอบปลายภาคนี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการเรียนศิลปะนะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย